สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู นกผัดพริกแกง เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบในการทำ นกผัดพริกแกง วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย นกสับชิ้น ใบกะเพรา ใบมะกรูด พริกเหลืองหั่นสไลด์ ถั่วฝักยาว พริกไทยอ่อน กระชายซอย ผงปรุงรส ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย น้ำตาลทราย พริกแกงหยาบ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ก็นำกระทะตั้งเตานะครับ เปิดไฟ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา นกนะครับที่เรา สับหั่นแล้วเนี่ย ลงไปรวนนะครับ นำนกนะครับใส่ลงไปเลย แล้วก็ทำการ รวนนะครับ รวนไปเรื่อยๆ ให้นกเราสุก นะครับ ปล่อยตั้งไปเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เมื่อเรารวนมาได้ สักพักหนึ่งแล้วนะครับ นกเราเริ่มสุกแล้วต่อไปนะครับผมก็จะใส่ พริกแกงหยาบนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ทำการผัดเลยนะครับ ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ ช่วงนี้ก็ ใช้ไฟกลางๆนะครับ ผัดไปเรื่อยๆเลยคลุกเคล้า ให้พริกแกงของเราเข้ากับ นกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดนะครับให้เข้ากัน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาปรุงรสชาติกันนะครับ ใส่น้ำมันหอยนะครับ ซอสฝาเขียว ผงปรุงรส ตัดด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดนะครับให้เข้ากัน เดี๋ยวผมขอชิมรสชาตินิดนึงนะครับ โอเคนะครับรสชาติเราได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใส่กระชายนะครับ ถั่วฝักยาว พริกไทยอ่อนนะครับ ใบมะกรูด แล้วก็ พริกเหลือง ใส่ลงไปเลยนะครับแล้วก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เมนูนี้ก็ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ สำหรับการทำ นกผัดพริกแกงนะครับ ถ้าแห้งไปเราก็สามารถเติมน้ำได้อีกนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้มีน้ำเอาไว้ คลุกข้าวนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เร่งไฟแรงเลยนะครับ ขั้นตอน สุดท้ายนะครับผมก็จะใส่ใบกะเพรานะครับ ใส่ลงไป นี่เมนู นกผัดพริกแกงเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะปิดไฟเลย เดี๋ยวก็จะตักใส่จานเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนตัก ใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ ว่าจะน่ารับประทานขนาดไหนนะครับ ติดตามชมกันครับ และนี่ก็คือหน้าตาของ นกผัดพริกแกง ที่เราตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนรับประทานกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทานกันเลยนะครับ กับเมนู นกผัดพริกแกงนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ลองเลยนะครับ นี่นะครับ กินกับพริกไทยอ่อนนะครับ ไปเลยนะครับจัดเลย รสชาติอร่อยมากเลยครับ ทานร้อนๆ นกกระดูกกรอบเลยนะครับ ใครไม่ชอบทำเป็นชิ้นก็อาจจะเอาไปสับละเอียด แล้วก็มาผัดก็ได้นะครับ จะต่อครับอีกคำหนึ่งครับ อร่อยมากครับ ขอตัวทานให้เสร็จเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในเมนูหน้า สวัสดีครับ